10 สัตว์ประหลาดในตำนานกรีก ที่หลายคนไม่รู้จัก หลายคนมักคุ้นเคยกับเทพเจ้า และสัตว์ในตำนานของกรีกจากสื่อต่างๆ แต่คุณรู้หรือไม่ ว่ายังมีเทพเจ้าและสัตว์ประหลาดอีกมากมาย ที่หลายคนยังไม่รู้จัก และมีรูปร่างพิลึกพิลั่นจนน่าเหลือเชื่อ 10. Hippalectryon สิ่งมีชีวิตในตำนานกรีกโบราณ Hippalectryon ได้รับการกล่าวขาน ว่ามีรูปร่างเป็นครึ่งม้าครึ่งนก ครึ่งหน้ามีหัวเป็นม้า แต่ส่วนหลังประกอบขึ้นจากปีก หางและขาของไก่ อีแร้งยักษ์หรือนกอินทรีสัตว์หน้าตาประหลาดตัวนี้ ก็เช่นเดียวกับเพกาซัส คือสามารถเลี้ยงและขี่ได้ แม้ว่าจะมีคนไม่กี่คนที่เลือกทำเช่นนั้น 9. Ophiotaurus Ophiotaurus คือส่วนหนึ่งของกระทิงดำ ส่วนหนึ่งของงูทะเล และอันตรายมาก ตำนานกรีกเล่าว่า ถ้ามีคนเผาอวัยวะภายในของ Ophiotaurus พวกเขาจะได้รับพลังในการเอาชนะเหล่าทวยเทพ สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไม Zeus ถึงส่งนกอินทรีจับพวกมัน ก่อนที่เบียเรอุตซึ่งเป็นยักษ์ร้อยมือ และเป็นพันธมิตรกับไททันจะสามารถทำพิธีกรรมได้สำเร็จหลังจากฆ่ามัน 8. เซเรส หากคุณกำลังเดินผ่านทะเลทราย ให้มองหาสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นอาหาร ที่ยื่นออกมาจากใต้ทราย และไปเก็บมันมา คุณอาจจะถูกเซเรสกินได้ สัตว์ในตำนานกรีกนี้ ถูกอธิบายว่าเป็นสัตว์ดุร้าย ร่างกายแข็งเหมือนหินคล้ายงู ซึ่งมีเขาคล้ายแกะอยู่บนหัว ซึ่งฝังตัวเองอยู่ในทราย เพื่อให้ดูเหมือนอาหารเพื่อล่อเหยื่อ เมื่อเหยื่อเข้ามาในระยะ เซเรสจะโผล่ออกมาจากที่ซ่อนและฆ่ามัน 7. Amphisbaena ตามตำนานว่ามันถูกสร้างขึ้นจากเลือดที่หยดออกจาก Medusa ขณะที่ Perseus นำหัว Medusa บินอยู่เหนือทะเลทรายลิเบีย แต่ในตำนานเทพเจ้ากรีก สิ่งที่ปรากฏจริงเรียกว่า Amphisbaena มันเป็นงูสองหัว ที่ดูแปลกแต่อันตราย เพราะเป็นพิษที่กินมดทะเลทราย และซากศพของมนุษย์ สัตว์ร้ายที่อันตรายถึงตายได้นี้ เดินทางโดยจับหัวและหางเข้าปาก แล้วกลิ้งไปตามทะเลทรายราวกับห่วง 6. Colchian Dragon มังกรปรากฏในตำนานขนแกะทองคำ เมื่อเจสันและลูกเรือ ARGONAUTS ออกทำภารกิจที่กษัตริย์พีเลียสมอบหมาย เพื่อนำมาซึ่งขนแกะทองคำ พวกเขาต้องเอาชนะมังกร Colchian มังกรยักษ์ร้ายกาจผู้เฝ้าขนแกะทองคำ ณ ป่าศักดิ์สิทธิ์ของเทพแห่งสงครามอาเรสให้ได้ก่อน มันถูกอธิบายว่าเป็นงูยักษ์ที่มีสามลิ้น และมีหงอยาวลงไปด้านหลัง เช่นเดียวกับ Cerberus มันเป็นหนึ่งในบุตรของ Echidna และ Typhon 5. ฮิปโปแคมปัส ม้าน้ำ เป็นสัตว์ในตำนานกรีก สัตว์ครึ่งม้าครึ่งปลา มีหัวและขาหน้าเหมือนกับม้า แต่ท่อนล่างเป็นหางปลา มีเกล็ดและหางขดโค้งเหมือนหางเงือก ฮิปโปแคมปัส เป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเทพโพไซดอน เทพแห่งมหาสมุทร ฮิปโปแคมปัส มีนิสัยกล้าหาญและเชื่องกับเจ้าของมาก นอกจากนี้ฮิปโปแคมปัสยังเป็นเทียมรถศึกของเทพโพไซดอนอีกด้วย 4. เลสทริโกนิต ตำนานของโอดิสซีอุสที่แต่งโดยโฮเมอร์ ได้มีเรื่องน่ากลัวเล็กๆ ระหว่างการเดินทางกลับเมือง หลังจากเสร็จสิ้นสงครามเมืองทอย ระหว่างทางพวกเขาได้ผ่านเกาะซิซีลี ที่นั่นมีเมืองหนึ่งที่เรียกเยเลฟิรัส เป็นเมืองที่อยู่บนหน้าผาสูงชัน ที่อยู่อาศัยของเลสทริโกนิต ยักษ์กินคน เมื่อเรือทั้ง 13 ลำของโอดิสซีอุสผ่าน ตอนแรกพวกเขาไม่รู้ว่าเป็นเมืองของยักษ์ พวกเขาเห็นควันไฟนึกว่ามีคนอยู่ หากแต่เมื่อพวกเขาเดินสำรวจเมือง พวกเขาก็ถูกพวกยักษ์ทั้งชายและหญิงโจมตี และจับลูกเรือกิน และนั่นเองทำให้พวกของโอดิสซีอุสกลับไปที่เรือ เพื่อหนีเอาตัวรอด หากแต่พวกยักษ์ก็ใช้ก้อนหินโยนหวังทำลายเรือ จนเรือหลายลำแตก พวกยักษ์ก็จับลูกเรือเหล่านั้น มีเพียงเรือของโอดิสซีอุสเท่านั้นที่รอดมาได้ 3. ฟอร์ซิส หนึ่งในเทพเจ้ายุคดึกดำบรรพ์จากเทพนิยายกรีก เทพเจ้าแห่งท้องทะเล บุตรของพรทัศและไกอา ฟอร์ซิส ถูกอธิบายว่าเป็นเงือกที่มีขาหน้าเป็นก้ามปูและผิวสีแดง เขารับซีโต้เป็นภรรยา ทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน และมีลูกที่ชั่วร้ายหลายคนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสกิลล่า ทูซา เลดอน Echidna วิญญาณ3ตัวของโฟมทะเล เพรมเฟรดู เอนโยและดีโน และพี่น้องกอโกเนส Medusa สทีโนและยูริอาน 2. ออทัส ออทัสสุนัขสองหัว เป็นบุตรของ Typhon และอิกินา และเป็นพี่น้องกับ Cerberus มันถูกเลี้ยงโดยยักษ์ประหลาดเกรยอง มีหน้าที่เฝ้าดูแลฝูงวัวแดงบนเกาะเอริเทียน อยู่ในมหาสมุทรทางทิศตะวันตกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อย่างไรก็ตาม มันก็ถูกฆ่าโดยเฮอร์คิวลิสในภารกิจที่ 10 ที่เฮอร์คิวลิสต้องไปไล่ตอนฝูงวัวของเกรยองกลับมา 1. อิกทิโอเซนทอร์ บุตรของโพไซดอนผู้ยิ่งใหญ่ และเทพธิดาแห่งท้องทะเล แอมฟีไซที และเป็นพี่น้องกับไบทอส ทะเลลึก และแอฟรอส ฟองคลื่น ผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลเหล่านี้ ถูกอธิบายว่าเป็นมนุษย์ครึ่งม้าครึ่งปลา ด้านบนเป็นมนุษย์ แต่ส่วนสะโพกลงมาเป็นปลา ที่มีขาของม้าโผล่ออกมา มีกรงเล็บกุ้งก้ามกรามอยู่บนหัว จนทำให้ได้ชื่อว่า เซนทอร์แห่งท้องทะเล กล่าวกันว่าพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่รักสงบมีครอบครัวและเพื่อน หากแต่บางครั้งก็มีพฤติกรรมรุนแรง มีความสามารถในการหายใจใต้น้ำและว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว และมีความแข็งแกร่งเชิงกายภาพอีกด้วย ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ